สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบพามาเที่ยวนะพี่น้องเบิ่งงัวบราห์มันนะครับ พี่น้องอยู่ในกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของงัวนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมเชษฐาเงาะไพวันนะฮะ
ครับ
หรือพี่จอนนะครับเจ้าของฟาร์มจอนบราห์มันแลนด์
ครับผม
กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ ที่อยู่ตรงนี้เขตไหนครับพี่
ฟาร์มเราตั้งอยู่ในกทมนะฮะเขตสวนหลวง
ครับ
นะครับ
ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวพาให้พี่จอนพาดูวัวนะครับพี่น้องไปนะครับ
ครับ ครับน้ำ
อ่ะนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะให้อาหารนะครับพี่
ครับผม
อาหารนี่เราให้อะไรบ้างครับ
อาหารวัวส่วนใหญ่นะฮะที่ฟาร์มเนี่ยเลี้ยงด้วยกับอาหารข้น
ครับ
ฟางนะฮะแล้วก็หญ้าสด
ครับ
นะครับตอนเช้าเนี่ยก็จะให้กินอาหารข้น
ครับ
เพราะต่อด้วยฟางนะฮะพอกลางวันเนี่ยผมจะมีหญ้าสดให้มีหญ้าสดให้พอถึงรอบเย็นเนี่ยเราก็จะให้อาหารข้นแล้วก็ฟางอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็กิจวัตรก็จะเป็นการให้อาหารก็จะอยู่ในลักษณะนี้
ครับ
เช้าก็จะทำความสะอาดคอกไปพร้อมนะฮะเดี๋ยวรอบเย็นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการทำความสะอาดคอกอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
อาหารนี่ให้ให้ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณตกประมาณกี่กิโลครับ
ตัวหนึ่งแล้วแต่ฮะถ้าเป็นแม่พันธุ์เลี้ยงลูกเนี่ยก็จะมีประมาณสามโลนะแต่ถ้าเกิดแม่พันธุ์ทั่วๆไปเนี่ยไม่เกินสองโล
ครับ ครับ
นะฮะ
สูตรเดียวกันไหมครับ
สูตรเดียวกันฮะสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่บางทีแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงลูกด้วยให้น้ำนมมันลูกนะฮะก็จะมีอาจจะใช้โปรตีนที่สูงขึ้นนะฮะส่วนลูกเนี่ยเราก็จะให้กินอาหารข้นสูตรที่เหมาะสมกับเขานะฮะแล้วก็ไม่มีทุกทุกทุกอาหารทุกทุกตัวที่ใช้เนี่ยจะไม่มียูเรียนะครับผม
ครับ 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 ทำไมครับพี่ยูยูเรียนี่ทำไมหลีกเลี่ยงครับ
ก็จริงๆแล้วยูเรียเนี่ยมันใช้ได้นะฮะในอัตราส่วนของในการผสมอาหารนะใช้เลี้ยงวัวได้เพราะว่าถ้าเราในอัตราส่วนผสมของอาหารในในปริมาณที่ตามมาตรฐานเนี่ยวัวเขาจะขับของเขาออกมาเอง
ครับ
นะครับและเป็นการเพิ่มโปรตีนโดยการลดต้นทุนแต่ทีนี้เนี่ยเราเราสั่งร้านเลยว่าไม่เอาเพื่อจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับยูเรียนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องยุ่งกับยูเรีย
ครับ
ในระยะยาวจะได้มีผลกระทบกับตัววัว
อ๋อ ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับพี่น้องความใส่ใจนะครับ ในการเลี้ยงงัวนะครับ ตอนนี้วัวที่เราเห็นอยู่นี้เป็น รุ่นไหนครับ ตั้งท้องหรือว่าเป็น
เอ่อตอนนี้นะฮะที่ฟาร์มเนี่ยที่ขึ้นมาชุดเนี้ยจะเป็นวัวตั้งท้องเกือบทั้งหมดนะฮะเป็นวัวตั้งท้องเกือบทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีแม่วัวรอผสมอยู่อีกด้านหนึ่งนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มีวัวเลี้ยงลูกนะฮะที่อยู่ด้านบนด้านนี้จะเป็นวัวเลี้ยงลูกครับ
ครับ นะครับ ฟังทางนี้เป็นเลี้ยงลูกนะครับ
ครับ ซึ่งจะเพิ่งคลอดจะเห็นว่านอนอยู่นะฮะเพิ่งคลอด
อ่ะนี่นะครับพี่น้อง บ่าวหมอพามาเบิ่งนะครับ ตัวนี้คลอดได้กี่วันแล้วครับพี่
ตัวนี้ได้ห้าวันนะฮะประมาณห้าวันสี่ห้าวัน
เป็นเพศเมียเหรอครับ
เพศเมียฮะเพศเมียเบิ้ลสองตัวเมื่อคืนนี้ก็คลอดอีกตัวหนึ่งเป็นเพศเมียเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ตัวนี้เขาเป็นสายไหนครับ พ่อกับแม่เขาครับ
เอ่อตัวนี้เป็นแม่วัวที่เกิดในฟาร์มนะฮะเป็นแม่วัวที่เกิดในฟาร์ม
ครับ
ซึ่งเราบีดขึ้นมานะฮะ
ครับ
แล้วเราก็ใช้ผสมกับลูกเอ่อ เอส เค สี่หก
ครับ
นะฮะกับพ่อ เอส เค สี่หก ซึ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็จะให้สีแดงเข้ม
ครับ
นะฮะขึ้นมาลุกอึ๊บอึ๊บ
สีเข้มเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
เข้มโบดเลยนะครับ
อึ๊บไม่
เหตุผลที่พี่จอนเลือกพ่อ เอส เค สี่หก นี่กับแม่นี้นี่
ก็ต้องการสี
ครับ
ต้องการสีอย่างเดียว
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องแม่เขานะครับ
การสีอย่างเดียวเพราะว่าการบีบวัวเนี่ยนะฮะเราต้องรู้จักแม่วัวเรา
ครับ
ในทุกมิติ
ครับ
นะฮะต้องรู้จักแม่วัวทุกมิติแล้วเราก็จะหาพ่อพันธุ์ที่เหมาะสมแก้ลักษณะด้อยของแม่พันธุ์ของเรานะฮะ
ครับ
เนี่ยสังเกตนะฮะห้าวันนะครับเนี่ยห้าวัน
นี่นะครับพี่น้อง
นี่ห้าวันนะฮะ
ชัดเจนนะพี่น้อง สีชัดเจนนะครับ
กระดูกนี่สุดยอดมากกระดูกก็คือได้แม่เขาฮะแม่เขาเป็นงัวสายเอ็กซเรย์บวกกับวิน
ครับ
นะฮะ
นะครับ
เรามาเอาสายเอ็กซเรย์ตบอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็ถือว่าผลงานเป็นยังไงบ้างครับ
ผลงานก็ตัวนี้ถือว่าประทับใจฮะประทับใจในลักษณะของโครงสร้างที่ได้จากแม่
ครับ ครับ
เม็ดสีที่ได้จากพ่อ
ครับ
นะฮะ
ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้เลย
ก็คาดหวังเรื่องสีจากพ่ออย่างเดียวเลยเพราะว่าแม่เราโครงสร้างใหญ่น้ำนมดี
ครับ ครับ
กระดูกใหญ่แล้วมีครบหมดทุกอย่างแล้วแม่เขา
ครับ
ต้องการเม็ดสีจากพ่อแค่นั้นเอง
อ๋อครับ นี่คือเหตุผลนะครับพี่น้องในการบีดนะครับ
ก็น้ำเชื้อบางทีเราไม่จำเป็นนะฮะ
ครับ
จะต้องใช้ของแพงเสมอไป
ครับ
นะฮะของถูกบางทีก็ตอบโจทย์แม่พันธุ์เราได้ถ้าเราเข้าใจแม่พันธุ์เรา
ครับ
เข้าใจสายของเขา
ครับ
นะฮะ
นี่คือเทคนิคนะครับพี่น้อง ในการบีดการเลือกพ่อพันธุ์นะครับ ทุกตัวนี่จะบีดเหมือนกันหมดไหมครับ
ก็ทุกตัวก็พ่อพันธุ์จะแตกต่างกันออกไปนะฮะณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
พ่อพันธุ์จะแตกต่างกันออกไป
ครับ
เพราะว่าเราต้องการตบ ตบให้แม่ลูกทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ในลักษณะ ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะฮะซึ่งในอนาคตเนี่ย เราจะแบ่ง ใช้พ่อพันธุ์ปู หมายความว่าอาจจะ เจ็ดแปดแม่
ครับ
พ่อหนึ่งเจ็ดแปดแม่พ่อหนึ่งเจ็ดแปดแม่พ่อหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
จะทำเป็นชุดอย่างนี้ในอนาคต
ครับ
นะฮะ เพราะเราต้องการลูกที่ออกมา ใกล้เคียงกัน
ครับผม
นะฮะให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการคือเราต้องการสร้างวัวที่มี อัตลักษณ์เป็นของตัวเอง
ครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็น เป็นสิ่งที่อ่าเราอยากจะสร้างให้มันได้ในเร็ววัน
ครับ
นะฮะ
ก็ถ้าใครชอบ สายลักษณะแบบนี้ก็ต้องตรงมาที่นี่เลยนะครับ
ครับ ในอนาคตก็จะจะสร้างวัวที่มี ความเป็นเฉพาะเฉพาะตัวของของ
ครับ
John brahman
ครับผม
นะฮะ
ก็คือเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นแนวทางโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง
อ่า
ช่วงนี้มีมีวัวคลอดเยอะไหมครับพี่
เอ่อช่วงนี้วัวคลอดเยอะฮะอ่านับจากนี้ไปอีกอีกห้าสิบวันเนี่ยจะคลอดอีก ภายในห้าสิบวันเนี่ยจะคลอดอีกหกแม่
ครับ
นะฮะ เมื่อคือเมื่อเมื่อห้าวันที่แล้วคลอดมาแล้วสองแม่คือตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นนะฮะ
ครับ
ตัวนู้นนี่คลอดเมื่อคืน
ครับ
แล้วก็ภายในห้าสิบวันเนี่ยจะคลอดอีกหกแม่
ครับ
ครับมีทั้งน้ำเชื้อแยกเพศแล้วก็รวมเพศ นะ
ครับ
ทั้งแม่พันธุ์ที่เกิด ในประเทศในฟาร์มเอง
ครับผม
และแม่พันธุ์ที่นำเข้าจากอเมริกา
ครับ
ครับ
โอ้ กินดีนะครับพี่น้องเนี่ย มีแต่โต ชอบวัวแดงเหรอครับพี่หรือ
ก็เราทำวัวแดงมา เริ่มต้นจากวัวเทาก่อนฮะ
ครับ
แล้วก็ภายในปีสองปีสองปีต่อมาก็ปรับเป็นวัวแดงเกือบเกือบทั้งหมดมาเลย
ครับ
ฮะ
ครับ ก็หมดวันละประมาณ เยอะไหมครับฟาง วันหนึ่ง
ฟางนะฮะเช้าหนึ่งเนี่ยสี่ก้อน
ครับ
เย็นสี่ก้อน
อ๋อครับ
นะฮะ อ่าเช้าสี่ก้อนเย็นสี่ก้อนกลางวันก็ มีหญ้าสดให้อ่ารถรถเข็นใหญ่ๆ
ครับ
นะฮะเข็นหนึ่ง
เดี๋ยวพาชมตัวนี้หนะครับ
ครับตัวนี้เพิ่งคลอด คลอดเมื่อคืนสามทุ่มเป็นลูกของโจคิด
ครับ
นะฮะ เป็นลูก
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับพี่น้อง
เป็นลูกโจคิดนะครับ
อ่ะนี่นะครับ
อืออืออือ
สวยนะครับพี่น้อง
เป็นลูกโจคิดนะครับ
ครับ
ก็ ตัวนี้แม่เนี่ยเป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
ครับ
เป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ เอ่อ เรา ต้องการสะโพกเพิ่มสะโพกเขานะฮะ
ครับ อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง
เพิ่มสะโพกความลึกของสะโพกเขา
ครับ
อ่าก็เลยใส่โจคิด
ครับ
ลองดูครับ ก็ พอใจในระดับหนึ่งเดี๋ยวต้องรอเขา อ่า สักสองเดือนนะฮะ
ครับ
สักสองเดือนจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น
แม่ตัวนี้เด่นยังไงครับพี่
แม่ตัวนี้นะฮะเป็นวัวที่มี
เข้า เข้าไปได้ไหมครับ
ได้ลักษณะของโครงสร้าง วัวเนี่ยเป็นวัวเฟรมกลางๆนะฮะแต่
ครับ
เป็นวัวที่มีลักษณะของความเป็นเพศเมีย ดีนะฮะชีสนี่กระชับเต้านมสวยหัวนมสวยตำแหน่งหางวางดี
ครับ
นะฮะ สิ่งที่ที่อยากจะเพิ่มเข้าไปเนี่ยคือความลึกของสะโพกกับตัวมัดกล้ามเนื้อที่อยากได้
ครับ
ก็ ลองสายทูบอดอก็คือโจคิด
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์กับน้ำเชื้อแยกเพศ
ครับ
นะฮะ ทูบอดอเนี่ยเป็นวัวที่ให้ลักษณะ เหลี่ยมตัวดี นะฮะมีความลึกของลำตัว
ครับ
ก็อนาคตก็ลองมาดูลูกตัวนี้กันว่าจะออกมา แก้โจทย์ที่เราตั้งเอาไว้ไหม
ครับผม
นะฮะ
ส่วนผลงานตัวนี้เป็นยังไงครับพี่กับความคาดหวังที่ตั้งไว้
ก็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 พอใจในระดับหนึ่งนะฮะพอใจในระดับหนึ่งเรื่องเม็ดสีถือว่าสอบผ่านนะฮะ
ครับ ครับ
เม็ดสีสอบผ่านลักษณะก็คือได้แม่เขามาเลยนะฮะคือลักษณะชีสเนี่ยกระชับ
ครับ
นะฮะแข้งขาก็เป็นตัวเมียลักษณะ ใบหน้าต่างๆเป็นตัวเมียแล้วจะรอดูเวลาเขายืดตัวแล้วเนี่ย ความลึกของตัวสะโพกที่เราคาดหวังว่าอยากจะได้เนี่ย จะจะทำได้ดีขนาดไหน
ครับ
จะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะ ก็เมื่อเช้าก็มีคนโทรมาจีบจีบแล้ว
<laughs>
แต่ยังไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ตกปากรับคำกันนะฮะ
เป็นสายเลือดนอกนะครับ
พวกนี้ถ้าเป็นวัวนอกเนี่ยในฟาร์มเราจะส่งจดที่อเมริกาทั้งหมด
ครับ
อ่าจะเป็นส่งจดจะส่งจดที่ขึ้นทะเบียนที่แอปบ้าที่สหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยถ้าเป็นแม่นอกนะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนแม่ในไทยเราก็จะจดที่สมาคมในไทย
อ๋อครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง ก็จะถือว่าได้ดีกรีมาอีกนะครับพี่น้อง
นะฮะเริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะฮะว่า
อ้าว
ความยาวเวลาเขาเหยียดตัวเริ่มเห็นละเริ่มเห็นแล้วนะฮะ
ครับ
รอความลึกของสะโพกที่ผมตั้งใจอยากจะได้นะฮะ
ครับ
อนาคตจะมาดูตรงนี้กัน
ก็ ช่วงนี้ก็ยังมองมองไม่ค่อย
ยังมองไม่ค่อยออกยังไม่ชัดนะฮะต้องสักสักสักสองเดือน
ครับ ครับผม
เดือนกว่าๆสองเดือนนี่แล้วชัดแล้วฮะ
พี่จอนช่วยแนะนำการ การเลือกแม่พันธุ์ที่ ที่ดีหน่อยครับ
เอ่อลักษณะถ้าตามสไตล์ผมนะฮะ
ครับ
ผมไม่ชอบวัวใหญ่มาก
ครับ
นะฮะ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าแต่ละแต่ละคนเนี่ยแต่ละฟาร์มเนี่ย มีความชอบในตัววัวหรือว่าลักษณะของตัว ทั้งพ่อแม่เนี่ยแตกต่างกัน
ครับผม
นะฮะ ผมไม่ชอบวัวที่เป็นเฟรมใหญ่มากชอบวัวเฟรม
ครับ
กลางเกือบจะเกือบจะใหญ่นะฮะแต่ไม่ต้องการใหญ่กลางเกือบไปใหญ่แล้วก็
ครับ
เวลาบีบเนี่ย มันมันง่ายนะบีบง่ายบีบสนุก เนื้อมาไว
ครับ
นะฮะเนื้อมาไว แล้วก็ ส่วนตัวแม่เนี่ยนอกจากเฟรมกลางค่อนไปใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเลือกแม่ที่ มีน้ำนมดี
ครับ
นะฮะลักษณะกระดูกอย่าให้เล็กมากปานกลางนะฮะเพราะว่าถ้าเล็กเราก็จะต้องต้องแก้เยอะหน่อยนะถ้าปานกลางเนี่ยเราใส่พ่อใหญ่ทีเดียวใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะฮะเนี่ยมีชีสกระชับอย่างเงี้ยนะฮะสังเกตแม่พันธุ์เราเนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง
มีชีสกระชับหัวนมสวยกระดูก กระดูกดีแต่เป็นแม่เฟรมไม่ใหญ่มาก
ครับ
อ่าไม่ใหญ่มากนะพอได้ลูกวัวออกมาก็ถือว่าโอเคพอใจ
ครับ ตัวนี้ก็ประมาณสูงประมาณร้อยสี่สิบ
นะร้อยสี่สิบร้อยสี่ห้ามี
ร้อยสี่ห้า ครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ถือว่าเป็น เป็นเฟรมกลางๆนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ของเขาครับ
ตัวที่สองฮะ ลูกตัวแรกเป็นอ่าเป็นตัวผู้
ครับ
เกิดจากน้ำเชื้อแยกเพศเหมือนกัน
ครับ
วินเชสเตอร์เป็นตัวผู้ลูกลูกตัวแรกเขาอยู่นู่นนะ
ครับ อ๋อครับ
ตัวลาย
สวยนะครับพี่น้อง แข้งขานะครับ สูงยาวดีนะครับ ลำตัว
ยาวดีตัวนี้สูงยาว
ครับ แข้งขายาวนะครับ ลำตัวกันยาว ก็ รอลุ้นกับสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับ พี่น้อง
ครับ
เพิ่งคลอดนะครับ สะดือบ่ทันได้หลุดเลยนะครับ
อ่ายังไม่แห้งดี
ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกนะครับพี่น้อง
ตรงนี้เป็นแม่รอคลอดนะฮะ
ครับ
แม่รอคลอดทั้งนั้น พวกนี้เป็นแม่ที่ผสมแล้วนะฮะ
ครับ
ปีหน้าเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวมาดูลูกตัวแรกเขานะครับพี่น้อง
นี่ลูกตัวแรกเขานี่ฮะ บักถึกนี่ลูกตัวแรกเขาเป็นลูกวินเชสเตอร์
ครับ
เป็นตัวผู้
เป็นน้ำเชื้อแยกเพศนะครับ
น้ำเชื้อแยกเพศนะฮะได้ตัวผู้
แต่ก็มีมีโอกาสเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
มีโอกาสฮะก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะที่จะได้น้ำเป็นหลุดออกมาเป็นตัวผู้
ครับ นะครับนี่มาเบิ่งไห่ฟางอีกนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็เป็นแม่แกนแชมป์ที่บุรีรัมย์
ครับ
นะฮะของแยกเพศเหมือนกันล็อกสตาร์
ครับ
อ่า แม่แกนแชมป์ที่บุรีรัมย์
ท้อง ประมาณกี่เดือนแล้วครับพี่
อ่าข้อต้นเดือนธันวาฮะตัวนี้
ครับ
ข้อต้นเดือนธันวาตัวนี้เป็นแกนแชมป์ที่บุรีรัมย์
อ๋อ สวยนะครับพี่น้อง
ครับ
ท้องที่เท่าไหร่ครับพี่
ท้องที่สี่แล้วฮะ ท้องที่สี่แล้วครับ
ครับ ถือว่าโครงสร้างใหญ่นะครับตัวนี้
ครับ
สวยนะครับ บึกบึนนะครับพี่น้อง ก็รอลุ้นนะครับ ติดตามนะพี่น้อง
ครับก็ยังเหลือพวกอีกหกแม่เนี่ย ก็จะเป็นท้องแยกเพศสามแม่แล้วก็ท้องน้ำเชื้อรวมเพศอีกสามแม่
ครับ
ครับ
นี่ก็จะมีทั้งแยกเพศและไม่แยกเพศนะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะเราก็ผสม ปนกันเพราะว่าวัวแต่ละตัวเนี่ย เราก็แก้จุดด้อยไม่เหมือนกัน
ครับ ต้องปรับนะครับ ต้องดูทั้งพ่อทั้งแม่นะครับพี่น้องนี่มาเบิ่งบรรยากาศกำลังกินอาหารเสร็จก็ให้กินฟางนะครับ
ครับ
พี่น้อง
ง่ายๆง่ายๆไม่มีอะไรก็เกลือแร่กับน้ำอย่าให้ขาดนะฮะ
ครับ สำคัญเลยใช่ไหมครับพี่
เกลือแร่กับน้ำอย่าให้ขาด ตัวนี้ก็เป็นวัวนอกตัวเดียวเหมือนกันแต่ติดเขามาไม่หมดนะฮะ
ครับ
ดี บี หนึ่งทับห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ท้องแอสโตร
ครับ
ต้นเดือนต้นปีหน้าคลอด ต้นปีหน้าคลอด
โอ้สวยนะครับพี่น้อง
ต้นปีหน้าคลอด ตัวนี้เป็นแม่เป็น ดี บี อีกตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ ดี บี ตัวนี้ท้อง ทูบาดอร์
ครับ
นะฮะเป็นลูกวาเลนติโน
ครับ
เป็นลูกวาเลนติโนซึ่งตัวนี้ ส่วนตัวผมแล้วคาดหวังเอาไว้เยอะ
ครับ
ว่าจะออกมาเนี่ย คาดกับลูกเขาเนี่ยคาดหวังเอาไว้
ครับ
เพราะว่าสายนี้ยังไม่มี ดี บี กับวาเลนติโนเอ้ยอ่าอ่า
ครับ
ทูบาดอร์กับวาเลนติโน
ครับผม
นะฮะ ก็จะคลอดน่าจะ สัก ยี่สิบกว่าแล้วฮะ
ครับ
ยี่สิบกว่าคลอด
โอ้สวยนะพี่น้อง
ที่นี่เรามีวัวนำเข้านะณตอนนี้นะฮะณตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มเนี่ยมีอยู่
ครับ
เก้าตัว
ครับ
อ่าเก้าตัว มี วี แอล สองตัวแล้วก็มี ดี บี Detailing เนี่ยหกตัวแล้วก็มี Moreno ตัวหนึ่ง
ครับผม
ครับ เดี๋ยวก็จะมีมาอีกสามตัว
ครับ
นะฮะเป็น Double A กับ ซี อาร์
ครับ ส่วนสองตัวนี่นะครับพี่
สองตัวนี้ก็เป็นวัวตั้งท้องแล้วนะฮะหนึ่งตัวหย่านมลูกแล้ว
ครับ
ผสมติดแล้วกับสตีฟ หนึ่งสี่สองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ยังผสมไม่ติดนะฮะรอผสมอยู่ รอผสมอยู่
โอ้กินเก่งนะครับพี่น้อง กินฟาง
วัวที่นี่กินฟางเก่ง
ครับ
กินหมดเกลี้ยงเลย
นี่นะพี่น้อง ฟางนี่จะไป ช่วยเรื่องอะไรครับพี่
เอ่อ มันฟางหญ้าหรือว่าจะพืชทุกอย่างนะฮะ
ครับ
อ่าเป็นอาหารหยาบของสัตว์เคี้ยวเอื้องนะฮะ
ครับ
ทุกประเภทจะต้องใช้วัชพืชเพื่อมามาใช้ย้ายเอื้อง
อ๋อ ครับ
นะในระบบเป็นระบบของกระเพาะของเขานะฮะ
ครับ ก็ถือ
เขากินอาหารอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องกินกินฟางด้วยหรือกิน ที เอ็ม อาร์ อย่างเดียวกินได้เพราะว่าเขามีส่วนผสมของไฟเบอร์ซึ่งทำมาจากวัชพืชอยู่ในนั้น
อ๋อครับ
อย่างนั้นได้
นี่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ขาดไม่ได้ครับเรื่องตัว ตัว อาหารที่เป็นในส่วนของไฟเบอร์เนี่ย
ครับ
ต้องมี จะเป็นหญ้าสดเป็นฟางเป็นหญ้าแห้ง หรือ ที เอ็ม ส่วนผสมของ ที เอ็ม อาร์ อะไรพวกนี้จะต้องมีมีส่วนผสมของตัวไฟเบอร์อยู่
ครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปชมคอกนู้นนะครับ
วัวเราที่นี่มีหลายแบบ
ครับ
นะฮะอย่างแม่
อ่ะแม่นี่
แม่เอาไกลๆกันนะแม่แก่แม่แก่ๆเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
สิบกว่าปีแล้วเป็นแม่ของ อ่าตัวที่คลอดลูก เสี่ยวหก
ตัวแรกที่ถ่ายนะครับลูกตัวแรกที่ถ่ายนะครับ
นั่นนะฮะ อ่าตัวนั้นน่ะนั่นตัวแม่น่ะเป็นลูกเขา
ครับ
เป็นลูกของตัวนี้นะฮะ อ่าปัจจุบันเขาก็ท้อง
ครับ
อยู่จะคลอดเดือนหน้าเหมือนกัน
อ๋อครับ
กับ วี แอล ห้าทับหนึ่งห้า
ครับ
อ่า
อายุเยอะแต่ก็ยังให้ลูกได้
ยังให้ลูกได้อยู่ครับ
ครับ
สภาพอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยอ่าสวยนักนะฮะ
ไม่ ครับไม่ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะพี่น้องตามอายุนะครับ
ใช่ครับผม ครับแต่ว่ายังท้องแล้วก็สภาพของ มดลูกหรือระบบสืบพันธุ์เนี่ยยังดีอยู่
ครับ
ก็ยังสามารถตั้งท้องได้อยู่
ครับ
นะฮะ
เห็นส่วนมากเขาส่วนมากก็ท้องสองท้องสามท้องสี่เขาก็เริ่มปล่อยออกหรือเริ่ม อันนี้แล้วแต่อันนี้
แล้วแต่ฮะแล้วแต่ฟาร์ม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราอย่างตัวเนี้ย
ครับ
พูดง่ายๆว่า แม่เงินล้าน
อ๋อครับ
นะแม่เงินล้านลูกเขานี่ทำทำทำเงินให้กับฟาร์มพอสมควร
ครับ
อย่างนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าบอกขายใคร ไม่มีใครเอานะ
ครับ
เพราะว่าเขาเห็นสภาพแล้วเขานึกไม่ออกว่าเขาจะเอาไปทำอะไรแต่เราอยู่กับตัวนี้มาเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวทำตัง
อ๋อเรารู้เลยนะครับพี่น้อง
ใช่ใช่ ลืมเอารถขยะออก
ครับได้นะ
ไม่ต้องติดนะ นี่ก็เป็นแม่ที่ผสมไปแล้วนะฮะรอผ่านรอบ
ครับ
พวกหย่านมลูกมาแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ตรวจท้อง
ครับ
รอรอตรวจท้อง
ผสมพ่อไหนไปครับพี่
เอ่อชุดนี้ รู้สึกว่าจะใส่สตีฟ
ครับ
ทั้งคู่เลย หนึ่งสี่สอง
ก็แม่หนึ่งเป็นเทาโบ๊ทนะครับ
ใช่ลูกของดุ๊กนะแม่หนึ่งเป็นลูกของดุ๊ก
แม่หนึ่งเป็นวัวแดงนะครับ
ตอนนี้คอกก็จะแฉะๆหน่อยเพราะว่า คอกที่ฟาร์มเนี่ยเราจะตักขี้ออก
ครับ
ปีละสองหน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหมดฝนเนี่ยเราจะตักขี้ทีหนึ่งนะฮะโล่งเลย แล้วก็เอาไปลงในแปลงหญ้า
ครับ
เสร็จแล้วก็ ก่อนเข้าฝนเราตักอีกรอบหนึ่ง
ครับ นี่นะพี่น้องกินเก่งคักนะครับ
กินฟาง เก่งมากครับที่นี่
ครับ
ไม่มีหญ้าไม่เป็นไรที่นี่ขอให้มีฟางกับอาหารจบ
ครับ <laughs>
ง่ายมาก นี่ก็เป็นวัวอีกสองตัวนะฮะ
ครับ
วัวรุ่น วัวลูกที่ในลูกในฟาร์มนะฮะ แล้วก็เป็นวัวลูกวัวนำเข้าตัวหนึ่ง
ตัวไหนนำเข้าครับพี่
ตัวนี้ฮะเป็นวัวนำเข้า เป็นวัวของโมเรโน
ครับ
นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นลูก โมเรโน่ตัวนี้เป็นลูกของล็อกตา
ครับ
ล็อกตานะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นวัวในฟาร์มนะฮะ อายุแปดเดือนโมเรโน่เก้าเดือนนะฮะ วัวไทยแปดเดือนใหญ่กว่าวัวนอกอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่
<laughs> ครับ
หลงไหลในวัวนอกบางคนเนี่ยก็ต้องพิจารณาเหมือนกันในเป็นเคสๆไป
ครับ
นะฮะขอผมต้องใช้คำพูดอย่างนี้เพราะจากประสบการณ์ นะฮะการเลี้ยงทั้งวัวไทยและวัวนอกเนี่ย มัน วัวนอกทุกตัวไม่ได้ดีกว่าวัวไทยทุกตัวนะฮะ
ก็มีหลายเกรดนะครับ
มีหลายเกรดมีหลายเกรด
อ่ะนะครับ
วัวไทยก็มีหลายเกรดก็เลือกเอาตามความเหมาะสมตามกระเป๋าเรา
ครับ ครับผม
นะฮะ เนี่ยวัวไทยอายุแปดเดือน
ครับ
สูงกว่าวัวนอก
สูงกว่ายาวกว่านะพี่เนาะ
อ่า สูงกว่ายาวกว่า
แข้งขาก็กระดูกก็ดีกว่า
ก็ไม่เล็กอ่าก็ไม่เล็กอ่าแต่ถ้าบอกว่ากินดีกินเก่งกว่านะอันนี้เขาจะกินเก่งกว่าเขาก็แทกออก
ครับ ครับ
เขาถึงอ้วนแต่อันนี้กินเก่งเหมือนกันนะ ไม่แพ้วัวนอกทุก ด้วยกัน
ครับ วัวที่โครงสร้างยาวกว่า ใหญ่กว่าก็จะเต็มช้ากว่า
ใช่เป็นช้ากว่า
นะครับพี่น้อง
อายุน้อยกว่าเดือนหนึ่งด้วย
ครับ ต้องตัวนี้ต้องดูยาวๆนะครับ
อืม อ่า หรือเอาไปเลี้ยงเดี่ยวรับรองว่าปึก
น่าจะ ครับ ครับผม สวยนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ พี่น้องว่ากะมันกะมีทั้งดีบ่ดีนะครับกับเปรียบเทียบเอานะครับพี่น้อง
นะ เนี่ยยาวอ่ะปึ๊ดเลย
ตัวนี้ยาวมากนะครับนี่
อ่าลูก วี แอล สองทับเจ็ดศูนย์
ครับ เด่นเลยนะครับพี่น้อง มาอยู่น้ำกันสองตัวนี้เบิ่งว่าเด่นเลยนะครับ ตัวนี้ มีใครมาจีบยังครับตัวนี้
ก็มีจีบจีบฮะแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงกันก็ ก็มีมีวัวหลายแบบนะฮะที่ที่ที่ทางฟาร์มเนี่ย
ครับ
เปิดจำหน่ายนะฮะ
ครับ
ทั้งลูกวัวพวกนี้
ครับ
นะฮะหย่านม แล้วก็แม่พันธุ์ตั้งท้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ คู่แม่ลูก
ครับ
นะฮะในฟาร์มเราก็มีแบ่งแต่ขอให้มาดูแล้วก็
ครับ
คุยแล้วก็ชอบตัวไหนก็คุยกัน
ครับราคาก็คุยกันได้นะครับพี่น้อง
นะฮะ คุยกันได้ฮะคุยกัน
เดี๋ยว
มีทั้งวัวทั้งที่เกิดในฟาร์มและวัวที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะฮะเราแบ่งทั้งลูกแล้วก็แม่พันธุ์ออก
ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ บ่าวม็อบสิไปถ่ายให้เบิ่ง
ฮะ
คร่าวๆนะครับ
อ่า
ว่าเป็นแนวทางเบิ่งตัวงัวนะครับ กับราคานะพี่น้อง เพื่อสนใจก็ค่อยเข้ามาคุยกันอีกที่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูตัวข้างหลังนะครับพี่
ครับ ตัวนี้ก็ เป็นลูกของ แม่แก่ตัวนู้นเหมือนกันตัวหนึ่ง
อ๋อแม่เงินล้านนะครับ
ใช่นี่ก็เป็นลูกแม่กันหลานเขาผมขายพี่เขาไปแล้วนะ
ครับ
พี่ผมอะพี่เขาผมขายไปแล้วแล้วก็หลานเขาก็ขายหมดแล้ว
ครับ
ลูกหลานเขาเนี่ยขายไปหมดแล้ว
ครับ
อ่านี่ก็เป็นลูกของแม่แก่ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นพี่สาวของ
ครับ
หนึ่งสามศูนย์ที่คลอดสี่หกเมื่อกี้นี้นะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นพี่สาว
อู้สวยนะ
คลอดเดือนหน้า
ครับ
นะฮะอ่าเขาเป็นลูกโรเล็ก
ครับ
แต่ไม่แดงนะฮะไม่แดงท้อง อ่า เจ ดี เอช ดุกดิแมนโซ
ครับ
อ่าท้องดุกดิแมนโซก็เป็นพ่อวัวเทาซึ่งผมไม่ได้บีดวัวเทามานานมากละ
ครับ
เที่ยวนี้จะลองบีดวัวเทาสักตัวหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ถือว่างัวตัวนี้เป็นงัวที่ลึกนะครับพี่น้องใหญ่นะครับ หนาพร้อมนะครับพี่น้อง ถือว่า ผลงานของแม่เงินล้านนี่ น่าติดตามนะพี่น้อง
ครับ
คันหลายคนมาเห็นก็อาจสิบ่คันบ่เห็นลูกเห็นหยังก็อาจสิ
<laughs>
<laughs> คิดว่าเป็นงัวที่ บ่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง นี่นะครับเบิ่ง แม่พันธุ์นี้สำคัญที่สุดคือการการจ่ายลูกใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
การจ่ายลูกนะครับ
ให้สวยขนาดไหน ถ้าแม่พันธุ์ตัวนั้นไม่ท้อง
ครับ
ถ้าแม่พันธุ์ตัวนั้นท้องห่าง
ครับ
ถ้าแม่พันธุ์ตัวนั้น ให้ลูก ไม่ส่งต่อไปไปข้างหน้า
ครับ
มันก็มีมีค่ามันก็จะมันก็มีค่าในค่าในตัวมันก็จะสู้ ตัวเพนเพนที่ให้ลูกดีๆตัวหนึ่งไม่ได้
ครับ
อ่า
ก็ก็คือบางตัวเนี่ยเราเราดูไม่ได้เลยว่า
ใช่
สวย
ใช่
แต่คือถ้าจะดูดูพันธุกรรมนี่ต้องดูลึกเข้าไปใช่ไหมครับ
เข้าไปแล้วก็การส่งต่อการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ครับ
ว่า ส่งไปทางพ่อไหมนิ่งไหม
ครับ
นี่เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการเข้าใจในตัวแม่วัวที่เรามีอยู่
ครับ
เราถึงจะ บีดได้สนุก
ครับ บีดได้สนุกบีดได้ตามที่เราคาดหวังนะครับพี่น้อง
อ่า
นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมองลึกเข้าไปนะครับ ในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อหนะครับ
เอ่อ John brahman แลนด์นะครับเอ่อเบอร์โทรนะครับเอ่อ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะฮะแล้วก็ Facebook นะครับเชษฐาเงาะไพวัน นะฮะเชษฐาเงาะไพวัน C H E T T
เป็น ครับ
A นะครับเชษฐา search เข้าไปเจอแน่นอนครับผมจอห์นบาร์มันแลนด์
ครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไป แอดแล้วก็เอามาแปะมาให้พี่น้องนะครับ พี่น้อง ได้เข้ามาค้นหาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม็อบก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้องได้ไปเบิ่งคลิปเปิดราคานะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ